ร้อยห้าปอนด์มาสอบครั้งแรกเป็นไง
เกินอยู่ปอนด์จุดสอง
เกินปอนด์จุดสอง
ครับ
ก็ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีครับ
ร้อยห้านี่คุมเยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเยอะครับ
ประมาณกี่โลครับ
สามโลสี่โล
สามโลอู้ก็ยังทำต่ำกว่านี้ได้
ครับ
เอ่อวันนี้มาลดปอนด์หนึ่งก็สบายๆ
สบายครับ
เราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ปทุมเนี่ยครับ
ฮะ
ปทุมครับ
อยู่ปทุมอยู่ที่ค่าย
เดชเพชรสีทองครับ
เดชเพชรสีทองว่าผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีมีเพชรภูเงินเดชเพชรเยอะอยู่ครับ
อืม แล้วเราเก็บตัวมากี่วันไฟต์นี้
เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนได้
ครับ
กับเขานี่กี่ครั้งละ
เจ็ดแปดครั้งครับ
เจ็ดแปดครั้งแล้ว
ครับ
เออเขาบอกไฟต์นี้ไฟต์ที่เก้า
ใช่ครับ
เหมือนว่าผัดแพ้ผัดชนะกันมาคนละสี่โอ้โห
ครับ ครับ
อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนี้
ครับ
เจอเขามานี่ลูกไหนที่ทำเราปวดหัวที่สุดเลย
แข้งซ้ายเนี่ย
แข้งซ้าย
ครับ
มันจุกจิกไหม
ครับ
มันน่ารำคาญนะ
ครับ
พอจะถึงตัวเป็นไง
โดนครับ
โดน <laughs> ไอ้แล้ววันที่ชนะนี่เราแก้ไงอะ
ก็เดินครับ
ไม่สนใจอะ
ไม่สนใจครับ
ฝ่าแข้งเข้าไปเลยแล้ววันนี้ยังไงดีอะ
ครับ นี่ก็ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เรา
ดูบนเวทีเอาครับ
อ่า วันนี้เดินลุยแน่นอน
ครับ
คิดช้าได้ไหม
ได้ครับ
อืม แล้วเราวางเกมวางแผนเพราะว่าเดิมพันถึงสองล้านนี่ เคยในชีวิตเคยเดิมพันมากสุดเท่าไหร่
สี่แสนครับ
สี่แสน
ครับ
แล้ววันนี้ชิงแชมป์ด้วย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
เอ่อนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะอ่าฝากพี่น้องหน่อยเราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
สี่สิบห้า
อ่า เราเป็น
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่เราเป็นมวยอะไรครับ
มวยทองครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวานะ สูงร้อย
ร้อยหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าก็พอๆเขา
ครับ ครับ
สูงกว่าหน่อย
ครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วในชีวิต
หกสิบเจ็ดสิบไฟ
หกสิบเจ็ดสิบ
ครับ
อ่าฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่า ดีครับ ได้ข่าวว่าเคยเสีย เคยชิงแชมป์กับเขาหนึ่งครั้งภาคอีสานใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนั้นกี่โลนะ
น่าจะสามสิบแปดโลครับ
อ่าวันนั้น
แล้วเขามาป้องกันช่วงสี่สิบห้าโลเอาไปไม่ได้ครับ
อืม เรียบร้อยเลย
ครับ
เออ แล้วตอนนี้เรามีแชมป์อะไรอยู่
แชมป์อ้อม